สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอารถหลักหมื่นมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะคันนี้เอาใจสาย e-car กันนิดนึงนะกับ Mitsubishi Lancer เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย GLXI เกียร์ออโต้ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะคะคันนี้รถสวยบอดี้เดิมบางทั้งคันนะคะ ที่สำคัญนะรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยด้วยนะคะ ใครหารถที่ใช้งานยาวๆ แนะนำคันนี้สายบอดี้งามๆเนี่ยแบบนี้นะคะแบบ บอดี้เดิมโรงงานนะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ สีโดยรวมภายนอกค่อนข้างโอเคเลยค่อนข้างสวยอยู่นะคะ เรามาพาให้ชมนี่ตามขอบยางยางรีดกระจกนะคะนี่นะคะก็คือไม่มีเสื่อมสภาพเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะคะ จอดรถในที่ร่มนะคะ แล้วก็ทำให้โดยรวมของรถค่อนข้างสวย แล้วก็การดูแลใช้งานขับก็ค่อนข้างน้อยด้วย เรามาเปิดฝากระโปรงหลังดูนี่ข้างหลังนะคะ คือสามารถใส่ของได้จุได้เต็มด้วยเหมือนกันนะคะ ฝากระโปรงหลังดูเนียนๆไหมเม็ดองเม็ดอาร์เขาก็เดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถที่บอกไปก็คือไม่เคยแก๊สนะคะยางอะไหล่อยู่ครบ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ ช่วงล่างดำไม่มีสนิมเลยเห็นไหมคะ ช่วงล่างเนียนๆรถกรุงเทพเนี่ยสภาพโดยรวมค่อนข้างสวยอยู่แล้วเนาะพอเราเปิดดูภายในนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ขึ้นลงได้ลื่นปืดลื่นปืดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ พอเราพาส่องเข้าไปข้างในเนี่ยโอ้โห อยากบอกเลยว่า แค่เห็นพวงมาลัยอย่างเดียวเนี่ยไม่มีแตกลายงาเลยเห็นไหมคะ หลังคาสะอาดเลี่ยมเลยนะ รถคันนี้เพิ่งจะเข้ามาเลยอัดให้ดูเลยว่าสภาพเดิมจากเจ้าของเนี่ยสวยงามมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไมล์น้อย เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ เกียร์ออโต้สับ smooth ด้วยนะคะ คอนโซลกลางก็ไม่มีแตกหักด้วยนะคะ แล้วก็ที่เกิดว่าใครที่ชอบรถสาย e-car สวยๆ บอดี้เดิมๆ บางๆ แบบนี้นะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ก็คือเบาะผ้าไม่ขาดนะคะ เปิดตรงคอนโซลหน้าให้ดูเห็นไหมก็คือไม่มีแตกลายงานเนียนมากนะคะ ของเดิมโรงงานนะคะ สวยเป๊ะเลยนะคะ ถ้าย้อนเวลาไปได้ก็คือเนียนสุดๆเลยเห็นไหมรถมีประกันปสามนะคะ หมดกันยายน หกหก นะคะ ดูด้านหลังพอส่องมาดูด้านหลังแล้ว โอ้โห ก็ อย่างที่บอกว่ารถสะอาดสะอ้านสวยงามจริงๆนะคะ เราก็มาดูหน้าห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องสดด้วยนะคะ ขับทางไกลก็สบายๆเลยนะสำหรับท่านใดนะคะ ชอบคันนี้นะคะ คันนี้เป็นเอ่อเครื่องเครื่องยนต์ก็จะเป็นหัวฉีดนะ เครื่องพันห้านะคะ แล้วก็เราไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าค่ะ รถไม่มีไอกระเฉาะกระเด็นเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ รถอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ รายละเอียดทุกอย่างเราจะลงไว้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้หรือว่าโทรติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ